ขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีครับจะได้ทำเนาะผมจะแจ้งให้ทำของเราไปเรื่อยๆเลย สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับตอนนี้นะครับ ครับก็มี พระคุณเจ้านะครับ วัด วัดยางเลียงนะครับท่านมารอ รอ รับหลวงตานั่งเลยพี่พี่น้องที่เหลือนั่งลงนะครับนั่งลงครับนั่งลงทุกคน พี่นั่งลงนั่งลง พี่อย่าไปอย่าไปตรงนั้นนะท่านจะกราบท่านจะกราบพระอาจารย์นะครับ
ท่านท่านขยับออกมา
นั่งลงครับ
ขยับออกมาท่านจะกราบ
นั่งอย่าไปข้างหน้าเด้ออย่าไปข้างหน้าหลวงตาจะกราบ
ไปข้างหน้า
เนี่ยหลบมาหาผมนี่นะครับหลบมาข้างหลังผม <laughs> โอ้ยพี่น้องเรา
หลวงตากราบอยู่ครับ
วัดยางเลียงนะวัดยางเลียงครับ
ท่านอยู่วัดยางเลียงครับ
หกลูก หกครับหกลูก
ท่านมีอยู่หกรูปแต่ท่านชูขึ้นสองนิ้วนะ <laughs> เรา
พระไตรครับพระ
ไตรครับ ตาครับ
มีคืนไหมมีคืนไหม
เหลืออีกไหมครับ
มีอีกไหมก็ตี
เดียวฮะ
อ๋อมีพื้นเดียว
น้ำผึ้งได้ไหมฮะ
น้ำผึ้ง
ผึ้งไหม
เอาเอาน้ำผึ้งแทนก็ได้ครับเอาน้ำผึ้งแทนครับ ถวายนะครับพระอาจารย์นะครับเนาะพระไตรมีพื้นเดียว
คนหรอ
นะครับเนาะก็เป็นภาพที่งดงามนะครับที่ผมเก็บไว้ ให้ญาติธรรมของเรา ได้รับชมกันนะครับ ผู้ที่ท่านไม่มีโอกาสได้มานะครับก็ รับชมผ่านทาง เพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งหรือว่าทาง ไลฟ์สดทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ ทุกคนทุกท่านเลย นะครับ สาธุครับผม ซึ่ง ภาพที่ญาติธรรมของเราได้เห็นนะครับ อีก โอ้บอกได้เลยครับว่า ผมจะเคยบอกเสมอนะครับว่าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะครับเนาะ หรือว่ายี่สิบ สามสิบปีก็แล้วแต่นะครับเนาะ เราจะมี
ไปรับข้างหน้าเลยครับ
ภาพ การธุดงค์หลวงตาบุญชื่นนะครับให้ญาติธรรมของเรารับชมตลอดนะครับ ก็มี หลายๆนะครับพันคลิปวิดีโอนะครับตอนนี้ผม ได้เก็บไว้
ไม่ต้องก้ม
นะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งและก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสียตั้มเจนีนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook Live นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับตอนนี้เราเรา หกพัน วิดีโอน่าจะได้นะครับเนาะเพื่อที่จะให้ญาติธรรมของเราได้รับชมบารมีหลวงตาบุญชื่น ตั้งแต่พศหกสิบ ปลายพศหกสิบสองนะครับจนมาถึงพศหกสิบห้า นะครับก็คือตอนนี้วันนี้นะครับญาติธรรม นะครับก็ญาติธรรมท่านไหนนะครับที่เพิ่งติดตามตั้มดั้มซิ่งใหม่ๆนะครับก็ อยากจะรับชมเรื่องราวการธุดงค์ของหลวงตานะครับเนาะ ตั้งแต่พศหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้านะครับก็เข้าไปเปิดรับชมได้นะครับทาง อ่า YouTube ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนี นะครับหรือว่าจะเป็นทางเพจ Facebook Live นะครับ ครับก็ได้เลยนะครับญาติธรรม
วางเลยครับลุงวางเลยเพิ่นรับแล้ววางเลยครับ
อ่ะคุณหมอรับเลยครับ
อนุโมทนาด้วย
สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะครับมีพระไตรมาถวายหลวงตา
สาธุครับสาธุสาธุ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านเลยนะครับ
นะครับสาธุ
นี่ครับถึงว่าอากาศจะร้อนนะครับท่านก็พาลูกพาหลานลูกเล็กเด็กแดงนะครับมานั่งรอตัวเล็กอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวมีนมมาให้นะเดี๋ยวคุณหมอแจกนมด้านหลัง อ่าเด็กๆก็จะได้นมไปดื่มนะครับส่วนส่วนคุณลุงคุณตาคุณยายหรือว่าผู้พิการคนท้องก็จะได้รับนมนะ น้ำนี่พี่เอาวางไว้เลยครับแต่ถ้าพี่อยากได้เป็นน้ำมงคลแกะได้นะแกะเอาได้เลย นะครับส่วนที่เหลือวางไว้ นะด้านหลังเด็กๆก็ได้นม นะครับไว้ไปดื่ม นะครับเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศ ที่ผมได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมทุกวันนะครับ นะครับผมถ่ายทอดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดราชการเลยนะครับ ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับญาติธรรม นะครับถ้าอยากรับชมบารมีหลวงตาบุญชื่น มาได้นะครับที่ตั้มดั้มซิ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน นะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มลงมา หลวงตาสะดุดล้มแล้ว สาธุครับสาธุสาธุ
ครับสาธุครับผม นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับพี่น้องเราชาวจังหวัดกำแพงเพชรทุกท่านเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่กิโลก็จะเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับเข้าเขตอำเภอเมืองนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่ถวายเงินนะครับที่สำคัญไม่ถวาย
สาธุครับผมวางได้เลยนะพี่เด้อหลวงตาผ่านแล้ววางได้ข้างหลังครับ อ่าวางได้เลยของพี่คนละหนึ่งขวดสองขวดเนี่ยเป็นน้ำมงคลได้นะครับสามารถเอากลับบ้านได้เลยนะพี่เด้อเป็นน้ำมงคลที่หลวงตาท่านเคาะให้แล้ว นะครับเนาะ สาธุครับผมนะครับนี่ มาถึงจุดนี้ก็จะโค้งนะครับ อาจจะโค้งเส้นไหนล่ะปะนี่
อันนี้ไปบ้านใหม่ครับท่าน ไปบ้านใหม่ฮะ
ถ้าลัดกำแพงจะใกล้ที่สุด อันนี้จะใกล้ที่กำแพงที่สุดเลยเส้นนี้
เส้นนี้ไปกำแพงใกล้ครับ
ใกล้มาก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหลวงตาใช้เส้นไหนครับหลวงตา เส้นทางเนี่ยผมไม่รู้
แต่ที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 ่กรรมการพูด
อ่าว่าว่าจะไหนพี่
ค่ะที่กรรมการคุยไว้ก็คือจะไปพักที่โรงเรียนเจริญสุขค่ะ
เจริญสุขครับหลวงตา
ตรงปากทางคลองแม่ลาย
จะไปเส้นนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะเส้นนี้ค่ะ
เส้นนี้ครับหลวงตาอ่าโอเคพี่ไป คุยกันว่าเส้นนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่าถ้าถ้าพูดกันไว้เส้นนี้ก็ไปเลยได้เลยครับ อ่า
น้ำอย่างเดียวเลยทีนี้
เออ
น้ำอย่างเดียว
เศษหินหน่อยๆหลาย
โมเมนมันเลย มันเลยยางมันต่อยขึ้นมามันเป็นตะปุ่มตะปำโรงเรียนอะไร
โรง
เจริญสุขครับ
โรงเรียนเจริญสุขครับหลวงตา เป็นเป็นโรงเรียนครับผม
ไม่ต้อง ยื่นอากาศนะครับ ตั้งตัวตรงๆไว้นะครับสาธุ
ข้าวหลามนะครับมีข้าวหลามด้วยนะครับเนี่ย
สาธุ
สาธุโมทนาบุญนะพี่เด้อ
ครับ
อ่ะ เออ ข้าวหลามต้องไปตอนเช้าด้วยนะพี่เด้อ อ๋อ เอ้าจำได้แล้วนี่ อ่านี่พี่ๆที่ นำอาหารไปให้ผมตอนเที่ยงนะครับขอบคุณมากนะพี่เด้อ
รอบที่แล้วไม่ไหลอ่ะสามรอบแล้ว
อ่า อยู่ที่ไหนพี่อยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
ในเมืองเลยจ้ะ
มันก็คงจะไม่ไกลเท่าไหร่มั้งเนาะ
ไม่ไกล
อ่า
อยู่เลยโรงพักไปหน่อยสถานีตำรวจอ่ะ
อ๋อตอนเย็นมาทำทำวัดเย็นนะพี่นะ
วันนี้ลูกต้องกลับไปทำงานที่พิจิตร
จะกลับเย็นนี้
เขากลับเย็นนี้ทำงานที่พิจิตร
อ๋อ นะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมครับผมนะท่านมีโอกาสนะครับท่านก็มารับบุญรับกุศลจากหลวงตานะครับอร่อยมากนะพี่เด้อ ผมเหลือไว้ผมผมเหลือไว้อีกห่อหนึ่งไว้ไปให้หมวดต้อยตอนเย็น
อร่อยนะ เมี่ยงคำกินไม่เป็นเหรออร่อยนะ
ผมผมไม่เคย
เหรอ
ครับ ขอบคุณมากครับผมพี่
ข้าวหลามก็อร่อยนะ
ครับผมนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับเนาะพี่ท่าน ดูไลฟ์สดผมนะครับเนาะท่านก็ นำข้าว เหนียวไก่ย่างไปนะครับอร่อยมากสองห่อนะครับเนาะผมทานไม่หมดนะครับทำห่อเดียวแล้วก็อีกห่อหนึ่งก็ไว้ให้หมวดต้อยอ่าครับหมวดต้อยยังโทรหาไม่ติดเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าสาวๆฉุดไปแล้วหรือยังไงนะครับก็ไม่รู้นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ ผมจะเก็บ ภาพบรรยากาศนะครับเป็นช่วงๆให้ยายทำรับชมนะครับทาง YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม